สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมคะหอยแมลงภู่แกะเรียบร้อย แล้วก็จะมี ขิงซอยนะคะ ต้นหอม คุณผู้ชมคะวันนี้จะทำเมนูหอยแมลงภู่ผัดขิงค่ะคุณผู้ชม ลองดูเนาะว่าจะออกมารสชาติเป็นยังไงเมนูนี้ยังไม่เคยทานแล้วก็ยังไม่เคยทำด้วยนะคะคุณผู้ชม หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆเลยนะ ไปค่ะคุณผู้ชม ไปผัดหอยแมลงภู่ใส่ขิงกันนะจ๊ะ มาจ้ะคุณผู้ชมลงมือผัดกันเลยนะจ๊ะ น้ำมันนิดหน่อยพอ กระเทียม น่าจะคล้ายๆไก่ผัดขิงนะคะ เมนูนี้ยังไม่เคยทำอย่างที่บอกไปนะคะ ลองดู แต่ไม่ได้ใส่เห็ดหูหนู เหมือนไก่ผัดขิงนะคะ เอาละ ต่อไปก็จะเป็น หอยแมลงภู่ใส่ลงไปเลยนะ โอ้ยเยอะเลย ตัวใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม ดูสิ ไม่ใช่น้อย อันนี้เราก็จะผัดแป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัว ขิงนะคะคุณผู้ชมนี่ขิงเนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ยเอาไปขยำเกลือนะคะ เพื่อที่จะให้มันนุ่ม ลง ขิงก็เยอะไม่เป็นไร ดีต่อสุขภาพ บ้ากลิ่นขิงนี่หอมแท้ เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้บอกนะคะ มันจะต้องใส่หอมหัวใหญ่ด้วย แต่ทีเนี้ยวันนี้ที่บ้านไม่มีหอมหัวใหญ่ เบาไฟนิดนึง ไม่มีหอมหัวใหญ่เราก็เลยเอาหอมอะไรนะ หอมแขกมาใส่แทนนะคะคุณผู้ชม ทุกเมนู สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด แล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย ผัดทีเดียวเลย อ่ะมองดูแล้วหน้าตาก็ น่าทานเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม มาเราก็จะปรุงรสปรุงชาติ ให้มันอร่อย น้ำตาล ยาย่าบอกว่าทำเมนูนี้มันจะต้องออกหวานนิดนึงนะ เราก็ใส่น้ำตาลสัก2ช้อน เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติกันอีกทีนะคะ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย รสดีสักนิดนึงนะคะ เอาละ เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติกันอีกทีนึงนะ คลุกเคล้า ให้เข้ากัน หอมกลิ่น ขิงมากเลยค่ะ ดูสิ น้ำจากหอยมันออกมา เดี๋ยวเรา ให้ตัวผักตัวอะไรมันสุกก่อนเนาะ ค่อยชิมรสชาติ คุณผู้ชมถ้ายังไม่มีเมนู อะไรในใจนะคะสำหรับมื้อนี้ลองดูได้นะคุณผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะ หอยแมลงภู่นี่ก็จะเอาไปต้มยำบ้าง ลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้าง นี่เมนูนี้ แนะนำนะคะคุณผู้ชม มาชิมรสชาติก่อน กลิ่นหอมค่ะ คล้ายๆไก่ผัดขิงเลยนะคุณผู้ชม หวาน แล้วใส่น้ำตาลเยอะด้วยล่ะ ใส่รสดีลงไปนะคะ เอาละ ชิมได้เรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม จนกว่า จะได้รสชาติถูกใจเราเนาะ น้ำเริ่มไม่มีละ อีกสักรอบหนึ่งในการชิม น้ำเริ่มยุบแล้วนะคะ โอเค เลิศ ปิดเตาได้เลย เดี๋ยวเราจัดลงจานกันนะจ๊ะ หอมๆเลยนะคุณผู้ชม วันนี้ทำกับข้าวท่ามกลางเสียงตัดหญ้าเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม หอยแมลงภู่ผัดขิงนะคะ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชม ดูสิ รสชาติก็เลิศมาก คุณผู้ชมคะกับข้าวเสร็จแล้ว ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ดูสิ ตัวอ้วนอ้วนอ้วน